ครับสวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์เข้าครองวันนี้ผมจะเอากางเกงยีนรีวายวินเทจนะครับผลิตที่อเมริกานะครับคือกางเกงยีนสีดำหรือที่เราเรียกว่ากางเกงยีน Super Black นะครับ เอามาลงให้กับ FC ได้ประดับรับชมนะครับถ้าถูกใจก็โทรมาติดต่อได้นะครับอันนี้คือรีวายผลิตที่อเมริกานะครับ อันนี้รีวายผลิตที่อเมริกานะครับอันนี้รีวายที่ผลิตที่แคนาดาหรือก็เม็กซิโกปากีตุรกีโคลอมเบียอียิปต์หรือประเทศและทั่วโลกนะครับเพราะรีวายเขาขายแบรนด์ทั่วโลกเขาจะไม่มีและจะดูว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับวันนี้เราก็จะมาดูกางเกงผลิตที่อเมริกานะครับ ตัวนี้ครับ นะครับถ้าผลิตที่อเมริกานะครับอันนี้คือเป็นรุ่นผลิตตั้งแต่ปี 9 9 94 95 96 ลงมานะครับถึงปี 2003 รีวายยุคนี้ผลิตยกเลิกปี 2003 นะครับ รีวายวินเทจคือผลิตที่อเมริกายกเลิกปี 2003 จำไม่ได้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นผลิตที่อเมริกานะครับก็คือจะมีคำว่า made in USA ตรงนี้นะครับนี่ครับ USA นะครับแต่ถ้าผลิตที่ประเทศอื่นนะครับที่ไม่ใช่อเมริกาครับเพราะว่าเขาจะไม่ให้ต่อคำว่า US นะครับนะครับไม่มีคำว่า US ไม่มีอะไรเลยครับนะครับแตกต่างกันนะครับนะครับแตกต่างกันนะครับ นะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกนะครับหยุดกดหยุด นี่ครับก็คือกางเกงตัวนี้ก็คือถ้าอย่างนี้คือไม่ได้ผลิตที่อเมริกานะครับก็คือจะไม่มีคำว่า USA นะครับเขาจะเว้นวรรคไว้นะครับนะครับเว้นวรรคไว้นะครับเห็นไหมครับถ้าที่อเมริกาเขาจะเต็มนี่ครับนี่ครับ นะครับเขาจะมีเห็นไหมครับคำว่านี้ครับ Garment Made in USA นะครับตรงนี้ครับ made เต็มนะครับอันนี้ก็คือจะมีเว้นวรรคไว้นะครับนี่คือความแตกต่างนะครับนะครับแล้วก็ มายุคใหม่ๆครับเขาจะเว้นวรรคไม่มีเลยครับว่างปล่อยว่างเลยครับเห็นไหมครับปล่อยว่างเลยนะครับพวกนี้ไม่ได้ผลิตที่อเมริกาที่ว่ารีวายมีเห็นกันเยอะๆนะครับบางคนไปเที่ยวอเมริกาไปเที่ยว ก็ไปซื้อของรีวายก็ไม่ใช่ของอเมริกากลับมาเป็นของประเทศอื่นนะครับบางคนก็ว่าอ่านดูว่าเป็นรีวายก็นึกเป็นของอเมริกาแต่ไม่ใช่นะครับท่านต้องสังเกตนะครับเวลาท่านไปเที่ยวเมืองนอกนะครับ นะครับอย่างนี้ไม่ใช่อเมริกานะครับ ผมจะดูความแตกต่างให้ไงครับดูด้านในนะครับนะครับ นะครับดูแตกต่างไงครับคือนะครับ ตัวนี้นะครับกางเกงตัวนี้เป็นกางเกง Levi's Super Black หรือกางเกง Levi's ดำนะครับสีดำนะครับ เนี่ย Levi's 501 W36 L32 Made in USA คือพวกนี้กางเกงยีน Levi's Vintage นะครับนะครับนะครับทีนี้พอเราดูนะครับเราก็มาดูป้ายครับดูป้ายครับนะครับถ้าเป็นอเมริกานะครับนี่คือรุ่นนี้คือเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับรุ่นสุดท้ายผลิตตั้งแต่ปี 95 ขึ้นมาถึงปี 2003 นะครับยกเลิกปี 2003 นะครับเขียนว่า Made in USA อย่างนี้เลยนะครับ Made in USA นะครับ กล้องนิ่งๆให้เห็นให้ชัดๆนะกล้องขยายซูมด้วยครับ นะครับแล้วก็นี่ครับก็คือจะมีดิ้นครับมีดิ้นคำว่านี่ครับดิ้นรีวายนะครับนี่ครับ นะครับถ้าของแท้จะมีอย่างนี้นะครับมีดิ้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ไซส์ครับ36 32ต้องตรงกันนะครับนี่ครับนี่ครับ32 36 3เนี่ย36 32 36 32นะครับเห็นไหมครับ36 W 36 L 32นะครับแล้วก็รหัส501 0660นะครับนี่ครับคือเป็น Levi's Super Black นะครับนี่คือรหัสเขานะครับ คือรหัส0660นะครับแล้วก็ตัวนี้ Levi's อันนี้เป็น Levi's Vintage ผลิตปีอะไรนะครับลองดูนะครับ ผลิตปีนะครับคือ เริ่มต้นก่อน0695คือ0695นี่คือ ผลิต เดือนที่6ปี95นะครับปี95นะครับ Levi's Super Black ตัวนี้ผลิต เดือนที่6ปี95นะครับแต่ทีนี้ รู้ได้ไงครับว่ามันแท้เปล่าก็คือต้องมาเอาคือมาดูหมายเลข522นี่ต้องมาเขาต้องตอก นะครับตอกตรงกระดุมนะครับให้นี่ครับ นี่ครับ522นี่ครับจะตรงกันเลยครับ นี่ครับ522จะตอกตรงกระดุมนี่ครับตรงกระดุมนะครับผมจะส่องให้ดูนะครับ นี่ครับแทบไม่ชัดเลยครับนี่ครับแทบไม่ชัดเลยครับ522นะครับ ครับคือนี่คือซีรีส์ต้องตรงทุกอย่างครับ serial number ต้องตรง522 522ต้องตรงนะครับผลิตเดือนที่6ปี95นะครับจำนวนนะครับจำนวนนะครับนี่ก็คือถ้าเป็นของรีวายอเมริกาต้องเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นทอนะครับทุกอย่างเป็นทอหมดนะครับนี่ครับนี่คือรุ่นสุดท้ายผลิตปี 94 95 96 97 98 99 ปี 2000 2001 2003 ยกเลิกผลิตนะครับรีวายนะครับ ทีนี้เรามาดูความแตกต่างนะครับแตกต่างที่ว่าไม่ใช่ของอเมริกานะครับเห็นไหมครับที่ว่าเว้นวรรคนะครับนี่คือเขาจะเว้นวรรคไว้ตรงนี้นะครับทีนี้ครับเรามาปิ้นดูนะครับอยู่ด้านในครับ นี่ครับ นี่ครับรีวายจะอยู่ด้านซ้ายนะครับนี่ครับเขาเขียนไว้นะครับเห็นไหมครับพอเขาไม่ต่อนะครับคือไม่ต่อคำว่า US จะเป็นประเทศอื่นครับนี่ครับ Levi's นะครับ Levi's made in อะไรครับ โคลัมเบียนะครับ made in โคลัมเบียครับไม่ใช่มี made in USA นะครับถึงว่าทุกท่านเวลาไปเที่ยวต่างประเทศส่วนมากจะซื้อแต่ของประเทศอื่นกลับมาอียิปต์โคลัมเบียแคนาดาเม็กซิโกกันมาครับก็คือนี่นะครับคือบางคนดูแต่คำว่า Levi's อย่างนี้ครับดูแต่คำว่า Levi's แต่ไม่เคยดูตรงนี้แล้วก็ไม่เคยดูด้านในครับ นะครับต้องสนใจนะครับคือราคามันแตกต่างกันพอเราเอามาสมเอามาใส่มาใช้มาเรามาเก็บมาสะสมราคาถ้าเป็นของอเมริการาคามันขึ้นแบบ หลายสิบเท่านะครับบางตัวขึ้นไปหลายสิบเท่าตัวนะครับหลายสิบเท่าตัวคือเก็บแล้วสะสมแล้วมีราคานะครับมีราคานะครับนี่ครับแล้วแค่ตัวนี้เห็นไหมครับนี่ครับตัวนี้คือด้านในก็เหมือนกันครับให้ต่อเหมือนกัน31ยาว32คือตรงไซส์เขาครับเนี่ยนี่ครับอันนี้ผลิตที่โคลัมเบียนะครับ31 32แล้วส่วนมากครับดูครับถ้าไม่ใช่ถ้าของอเมริกาจะไม่มีเลข R ตรงนี้นะครับจะไม่มี R ตรงนี้นะครับ501 R ตรงนี้จะไม่มีนะครับ แล้วก็ แล้วก็นี่ครับกางเกงตัวนี้เขาผลิตปีเดือน 9นะครับ เดือน 9 ปี 2000 นะครับเนี่ยปี 2000 เห็นไหมครับพอรีวายตั้งมาปี 2000 เนี่ยเขาจะเริ่มขายแบรนด์ทั่วโลกนะครับขายแล้วก็ได้ผลิตได้หลายประเทศนะครับได้หลายประเทศนะครับ แล้วก็กระดุม 6 8 689M นะครับเห็นไหมครับมันจะมีพวกรหัสอื่นเพิ่มขึ้นมานะครับเนี่ย นะครับจะมีรหัสตัวอื่นเพิ่มขึ้นมานะครับ เป็น4หลักนะครับเห็นไหมครับถ้าของอเมริกามีแค่3นะครับ นี่แหละคือวิธีการดูนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ แต่ว่า คือผ้าแล้วก็วัสดุทุกอย่าง จะไม่ใกล้เคียงกัน แต่ดูแล้วไม่เหมือนกันนะครับนี่ครับนี่คือวิธีการดูรีวายนะครับเราดูต่อไปครับ ต่อไปอีกมีครับ นะครับ ส่วนมากจะเจอกันเยอะนะครับ นะครับ อีกตัวหนึ่งครับนี่ครับนี่วิธีดูนะครับ นี่ครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ Super Black นะครับเห็นไหมครับ คำว่านี่ Made in USA ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ แตกต่างกันกับตัวนี้นะครับนี่ครับ แตกต่างนี่คือของอเมริกาวินเทจนะครับนี่ครับ อันนี้ผลิตปี 1995 นะครับ แล้วตัวนี้ผลิตปีไหนลองดูนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ผลิตที่ประเทศ อะไรครับ ย้อน แคนาดาไหมครับ แคนาดานะครับนี่แคนาดาตรงนี้ นะครับ Made in Canada นะครับ แล้วก็ดูครับ คือ เขาไม่ใช่ของอเมริกาครับเขาเป็นประเทศอื่นนะครับเห็นครับ แต่เวลาคนไปซื้อกางเกงรีวายส่วนมากไปต่างประเทศก็จะซื้อแต่เขาไม่ได้ดูป้ายเห็นมันถูกก็ซื้อนะครับ ก็คือ เขาดูแต่คำว่ารีวายแต่ไม่ได้ดูว่า made in USA นะครับก็จะกลายเป็นประเทศอื่นแบบนี้ครับนะครับ made in Canada made in Mexico made in ปากีตุรกี made in Egypt มันมีหลาย ๆ ประเทศมากนะครับรีวายนะครับเนี่ยวิธีดูนะครับ แล้วก็ทุกอย่างอันนี้ก็คือ เขาก็ตอกที่กระดุมเหมือนกันนะครับ คือแต่วัสดุผ้าเพิ่มมันไม่ใช่ของอเมริกาต้นฉบับ เพราะใยฝ้ายอเมริกาแพงนะครับ ดูขนาดเป็นมือสองที่คลองถมอเมริกาครับ ตัวหนึ่งนะครับ ดูครับตัวไม่ต่ำกว่า100ร้อยเหรียญ200เหรียญ300เหรียญหลายเหรียญนะครับ บางตัวเป็นหลายหลายพันเหรียญนะครับขาดขาดไปเปื่อยซีดๆนะครับ ก็นึกภาพนะครับเหรียญนึงก็30นะครับ อันนี้คือไม่ใช่ของอเมริกานะครับ แต่ที่ร้านเรามีนะครับ แต่ว่าเป็นของแคนาดาเม็กซิโกพวกนี้เราเอาเข้าร้านอยู่ครับ แต่ว่าเรามีคือพวกนี้ราคาก็จะถูกนะครับ ก็จะแตกต่างจากของอเมริกานะครับ แตกต่างจากของวินเทจนะครับ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องนะครับ เข้าเรื่องของอเมริกาเป็นยังไงนะครับทีนี้เราก็จะมีไว้ประมาณ 4-5 ตัว ไว้สำหรับคนเงินน้อย เงินน้อยหอยน้อยก็จะซื้อของพวกเม็กซิโกแคนาดาปากีตุรกีโคลอมเบียไปแต่เป็นของแท้นะครับ ของแท้แต่เป็นแท้ที่แคนาดาเม็กซิโก แต่ไม่ใช่ของลอกเลียนแบบ ไม่ใช่ของปลอม ร้านนี้ไม่ขายของลอกเลียนแบบ ไม่ขายของปลอม แม้แต่ใส่กางเกงลอกเลียนแบบเข้าร้านยังไม่ให้เข้าร้านนะครับลองไปติดดูป้ายนะครับ ถ่ายภาพเดินถ่ายภาพแป๊บนึง ล็อกปิดก่อน หน้าร้านนี่ครับใส่ของลอกเลียนแบบเราไม่ให้เข้าร้านนะครับ เราก็มาดูกางเกงยีนรีวายอเมริกานะครับนะครับ โบลองถ่ายครับตอนนี้เรารู้เรื่องรีวายอเมริกา ลองถ่ายนะครับ นะครับ คือผ้าเขาจะไม่เหมือนกับพวกของถ้าของทำขึ้นมาใหม่ผ้าเขาก็อีกแบบนึงนะครับ ผ้าพวกนี้จะคือเป็นพวกวินเทจจะเป็นพอเก่าเขาขึ้นเม็ดทรายนะครับนี่ผ้ายังสภาพดีนะครับ ยังหนาอยู่เลยนะครับ เม็ดทรายนะครับคำว่า USA นะครับ แล้วก็ ป้าย ก็สวยครับป้ายจะไม่ยาวนะครับ USA ป้ายจะไม่ยาวนะครับสังเกตครับจะมีลิ่นนะครับ แล้วก็มีปีคศแล้วก็ต่อโค้ดกระดุมทุกอย่างออกมาเรียบร้อยทุกอย่างครับ Made in USA นะครับพวกนี้ก็จะผลิตปีตั้งแต่ปี 94 95 96 อันนี้ผลิตปี 95 นะครับ 95 นะครับ ก็คือเนี่ยครับเวลาเราซื้อกางเกงยีนของแท้ๆนะครับทำไมบางคนก็ซื้อไปแล้วทำไมพอเบื่อแล้วพอไม่มีเงินแล้วจะไปขายคืนขายร้านขายอะไรเนี่ยบางคนก็ขายไม่ได้เพราะว่าทำไมก็คือคุณซื้อคุณรู้แต่ว่ารีวายแต่คุณไม่ศึกษาว่าเป็นรีวาย USA รีวายวินเทจรีวายแท้นะครับเพราะต้นฉบับก็เล่นที่อเมริกานะครับที่อเมริกาคือใส่แล้วมันก็จะ คือราคาไม่หล่นนะครับ อย่างผมเนี่ยสมัยปี 40 นะครับ ผมซื้อกางเกงรีวายริมแดงนะครับตวง 600 พันกว่าบาทนะครับ มือสองขาดขาดนะครับ พอผม ไม่มีตังค์นะครับ ผมก็ไปเอาไปขายเปิดท้ายขายของนะครับเห็นไหมครับผมซื้อตัวพันกว่าบาทผมมาขายด้วย3-4 พันนะครับเห็นไหมครับผมได้กำไรทั้งใส่ได้ทั้งกำไรเงินนะครับ แล้วต่อมาผมเลยยึดอาชีพขายกางเกงมือสองนะครับจนทุกวันนี้เลี้ยงตัวรอดนะครับ ก็คือ ของถ้าเราเรียนรู้เข้าใจของพวกนี้ครับ ของที่มันดีนะครับ เหมือนพวกแบรนด์ดังๆ พวกไอ้แบรนด์ดัง ๆ ของฝรั่งเศส